บทที่ 1938 เจียงเชนอธิบายเต๋า of Chaos สิ่งที่เขาอธิบายอาจไม่ถูกต้อง เพราะนี่เป็นวิธีที่ไม่มีใครปฏิบัติ และสิ่งเหล่านี้ล้วนถูกอนุมานโดยตุนยี่ สิ่งที่เขาอธิบายคือสิ่งที่เขาเข้าใจในขณะนี้ คำเทศนานี้กินเวลาสั้นมากแต่เจียงเฉินได้อนุมานแก่นแท้ของเต๋า อนุมานกระบวนการวิวัฒนาการของเต๋า และอนุมานได้จนถึงจุดสูงสุดในที่สุดทำให้เกิดพลังแห่งจักรวาล สิ่งเหล่านี้แม้แต่เทพเจ้าบรรพบุรุษของจักรวาลยังต้องศึกษากันอีกนาน คำเทศนานี้จบลงที่นี่ เจียงเฉินยืนขึ้นช้าๆเสียงของเขาดังก้อง ไม่ว่าเจ้าจะเข้าใจหรือไม่และเจ้าจะเข้าใจได้แค่ไหนขึ้นอยู่กับความโชคดีของทุกคนเจ้าจะถอยมาที่นี่ชั่วขณะหนึ่งหรือเจ้าจะจากไปก็ได้ กลับไปที่นิกายที่คุณเป็นสมาชิกเพื่อล่าถอย เจียงเฉินพูดคำหนึ่งและร่างของเขาก็หายไป เขาจากไปแล้วแต่ไม่มีใครจากไปณที่เกิดเหตุ สิ่งมีชีวิตจำนวนมากนั่งไขว่ห้างในท่าของพวกเขา หลับตาและกำลังทำความเข้าใจอย่างจริงจัง เข้าใจสิ่งที่เจียงเชนพูดพวกเขาทั้งหมดอนุมานและคำนวณเริ่มจากรอยจารึกที่ง่ายที่สุดและค่อยๆทำให้มันสมบูรณ์แบบจนกลายเป็นแนวทางของพวกเขาเอง ในพริบตา300 ปีผ่านไปตั้งแต่ที่เจียงเฉินเทศนา ในช่วง300 ปีที่ผ่านมาสิ่งมีชีวิตบางส่วนในโบเมาเทนโดโจได้จากไปและผู้ที่จากไปคือผู้ที่ไม่ได้รับผลประโยชน์มากนัก และคนที่แข็งแกร่งบางคนได้ตระหนักถึงบางสิ่งและพวกเขาไม่เต็มใจที่จะจากไป เนื่องจากเจียงเชนออกจากที่นี่เต๋าที่เขาอนุมานได้เต๋านี้มีพลังจักรวาล3เท่าซึ่งเป็นเป้าหมายของการวิจัยและความเข้าใจของพวกเขา เผ่าพันธุ์มนุษย์เทียนติ้งแนนเทียนเกต เจียงเฉินนั่งอยู่ด้านหน้าของหนานเทียนเหมินมองไปที่เมฆบางก้อนที่อยู่ข้างหน้าเขาผ่านก้อนเมฆเขาเห็นภูเขาและแม่น้ำที่สวยงามในดินแดนเทพมนุษย์คิดอะไรอยู่เสียงหนึ่งดังขึ้น สตรีในชุดสีดำก็เข้ามานั่งข้างๆเจียงเชนและเธอก็มองไปในระยะไกลเจียงเฉินถอนหายใจและพูดว่า ฉันคิดถึงชีวิตของฉัน ฉันฝึกฝนมาตลอดจนถึงวันนี้ เวลาผ่านไปนานฉันรู้สึกฝันมาก ฉันมักจะรู้สึกว่านี่คือความฝัน เมื่อฉันตื่นขึ้นจากความฝันทุกอย่างจะหายไปมันหายไปแล้ว คุณกำลังคิดอะไรอยู่ทาง ซากวนอดไม่ได้ที่จะสาปแช่งและพูดว่า ทำไมคุณถึงคิดเรื่องจิปาถะเหล่านี้ ในเมื่อเราว่างแล้วไปกันเถอะสู่โลกมืดคุณไม่อยากรู้ข่าวเกี่ยวกับดุนยี่บ้างเหรอดุนยี่เคยปรากฏตัวในโลกมืดมาก่อนดังนั้นเขาจึงต้องทิ้งเบาะแสไว้มากมายและ เธอเปลี่ยนเรื่องและพูดว่าโลกมืดเทียบไม่ได้กับ12จักรวาลบางทีคุณอาจอยู่ในโลกมืดคุณอยู่ยงคงกระพันใน12จักรวาลแล้วแต่มีคนที่แข็งแกร่งมากเกินไปในโลกมืด และคุณสามารถพบกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าในโลกมืดที่สำคัญกว่านั้นสวรรค์มืดนั้นมั่นคงเกินไปไม่ใช่ทั้ง12จักรวาลแม้แต่เทพเจ้าบรรพบุรุษของจักรวาลก็ไม่สามารถทำลายโลกมืดในวงกว้างได้ แต่ในจักรวาลที่12เทพเจ้าบรรพบุรุษองค์เดียวของจักรวาลก็เพียงพอที่จะทำลายล้างจักรวาลเมื่อพูดถึงดุนยีเจียงเฉินก็สนใจเขายืนขึ้นยืดเหยียดกล้ามเนื้อและกระดูกและพึมพำ ใช่ตอนนี้ฉันไม่มีอะไรทำในจักรวาลที่12และถึงเวลาที่จะต้องไปโลกมืดสักพักสอบถามข่าวของดันยีและมองหามันระหว่างทางจิงกอง ก่อนหน้านั้นเจียงเชนและจิงกอง ไปที่โลกมืดด้วยกันและเข้าไปในวังที่ดันอี ทิ้งไว้จิ่งหงได้เรียนรู้ข้อมูลมากมายในพระราชวังหลังจากนั้นเมื่อจิงกองต่อสู้กับผู้พิพากษาแห่งสวรรค์เขาถึงกับบอกว่าเขากำลังจะไปสู่โลกมืดและทำตามขั้นตอนของดุนยี่จิ่งหงต้องรู้อะไรบางอย่างหลังจากที่พบจิงกองแล้วเจียงเชนก็สามารถเข้าใจดันอีได้ดีขึ้นทางซากวนยืนขึ้นและถามว่า คุณจะไปโลกมืดเมื่อไหร่เจียงเชนกล่าวว่า ไม่มีอะไรที่ฉันต้องอธิบายในจักรวาลที่12ไปกันเถอะโดยไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไปเจียงเชนและทางสกวนเข้าสู่พอเท่าลวงตานี้โดยไม่ลังเลพอเท่าลวงตาหายไปและทั้งสองก็หายไปที่นี่ด้วย เมื่อปรากฏขึ้นอีกครั้งพวกเขาก็อยู่นอกโลกมืดแล้วเจียงเชนเคยไปที่โลกมืดหลายครั้งแต่เกือบทุกครั้งที่เขาอยู่รอบนอกและเพียงครั้งเดียวที่เข้าไปลึกกว่านั้นเล็กน้อย พื้นที่รอบนอกเต็มไปด้วยหมอกสีดำ หมอกสีดำมีพลังความมืดที่น่ากลัว ยิ่งเข้าไปลึกพลังความมืดยิ่งน่ากลัวพลังความมืดมีผลยับยั้งสิ่งมีชีวิตในโลกแสง หากอ่อนแอลงมันจะถูกบดบังด้วยสวรรค์อันมืดมิด แม้ว่าโลกมืดจะแปลกประหลาดมากแต่เจียงเฉินยังได้ฝึกฝนวิถีแห่งความมืดและอำนาจมืดก็ไม่มีผลใดๆต่อเขาทั้งสองพุ่งผ่านหมอกสีดำถูกต้องเจียงเฉินถาม ซูซวนคุณอยู่ในโลกแห่งความมืดมานานมากคุณรู้เกี่ยวกับโลกมืดมากแค่ไหนโลกมืดนั้นดำรงอยู่แบบไหนและเกี่ยวข้องกับ12อย่างไรจักรวาล ความสัมพันธ์แบบไหนทางซักวนขมบดคิ้วเล็กน้อย เธอไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้จริงๆหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเธอถามกลับว่า ในฐานะสิ่งมีชีวิตในจักรวาลที่12ตอนนี้คุณแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลที่12และเป็นหนึ่งในผู้ที่ดีที่สุดในจักรวาลทั้ง12ดังนั้นคุณรู้เกี่ยวกับ12จักรวาลมากแค่ไหน อัญประกาศคู่คำพูดของทางซากวนหยุดเจียงเชนจากการถามแม้ว่าเขาจะถึงจุดสูงสุดของการฝึกฝนและเข้าใจแก่นแท้ของเต๋าแล้วแต่ความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับเต๋าอาจกล่าวได้ว่าถึงจุดสูงสุดแล้วแต่จริงๆแล้วเขาไม่เข้าใจจักรวาลที่12หรือจักรวาลที่12สิ่งเดียวที่เขารู้ก็คือจักรวาลนั้นเกิดขึ้นจากภาพลวงตาของหัวใจของจักรวาล หัวใจจักรวาลเกิดโกลาหลเหตุใดหัวใจแห่งความโกลาหลจึงเกิดขึ้นท่ามกลางความโกลาหลและพลังวิเศษใดในความโกลาหลที่สามารถให้กำเนิดหัวใจแห่งจักรวาลหัวใจดวงเล็กๆของจักรวาล ซึ่งมีจารึกดั้งเดิมของเต๋าทั้งหมดคำจารึกเหล่านี้กลายพันธุ์อย่างต่อเนื่อง และในที่สุดจักรวาลอันทรงพลังก็ถือกำเนิดขึ้นทางสกวนพูดต่อ เช่นเดียวกับคุณคุณไม่เข้าใจจักรวาลทั้ง12และฉันก็ไม่เข้าใจโลกมืดสำหรับความสัมพันธ์ระหว่าง12จักรวาลกับโลกมืดฉันไม่ค่อยรู้เรื่องเหล่านี้มากนัก แต่ ทางซากวนพูดที่นี่ลังเลเล็กน้อยเจียงเชนถามว่าแต่อะไรนะทางซากวนคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่าอย่างไรก็ตามตามความเข้าใจของฉันโลกมืดนั้นลึกลับและซับซ้อนกว่าจักรวาลทั้ง12มาก มีส่วนลึกที่สุดของโลกมืดดูเหมือนว่ามีความลับบางอย่างที่ไม่รู้จักซ่อนอยู่ฉันยังได้เรียนรู้ว่าในส่วนลึกสุดของโลกมืดมีสถานที่แปลกประหลาดอยู่ ข่าวลือเกี่ยวกับสถานที่แปลกประหลาดนี้สามารถช่วยให้คุณเข้าใจธรรมชาติของโลกมืดและทำไมสสารมืดถือกำเนิดขึ้น สสารมืดเจียงเฉินผงะเล็กน้อยทางสกวนอธิบายว่า สสารมืดเป็นพลังพิเศษในโลกมืดวิญญาณชั่วร้ายทั้งหมดต้องการสสารมืดเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้น เพราะไม่มีทางไปสู่โลกแห่งแสงสว่างในโลกมืดพวกมันต้องการเพียงดูดซับสสารมืดให้เพียงพอ จากนั้นพวกเขาจะแข็งแกร่งขึ้นได้ไม่มีทางเลยเหรอ เจียงเฉินขมวดคิ้วเล็กน้อยในความเข้าใจของเขาโลกมืดมีทางมืดแห่งสวรรค์และคำจารึกคำสาปมีต้นกำเนิดมาจากโลกมืด หลังจากที่คำจารึกคำสาปปรากฏขึ้นในจักรวาลที่11มันก็กลายเป็นคำสาปถ้าโลกมืดไม่มีเต๋าแล้วคำสาปในโลกมืดคืออะไร เจียงเฉินไม่เข้าใจโลกมืดมากขึ้นเรื่อยๆการใช้ประโยชน์จากเจ้าแห่งสัตว์มืดที่ทรงพลังที่อยู่เคียงข้างเขาทำให้เขาถามคำถามในใจโลกมืดไม่มีทางเป็นไปได้ดังนั้นจะสรุปพลังจักรวาลดูดซับสสารมืด และพัฒนาพลังของตัวเองให้เป็นพลังจักรวาลได้อย่างไร บทที่ 1939 โลกเจียงเฉินปลูกฝังวิถีแห่งความมืดและวิถีแห่งความมืดก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนี่ไม่ใช่วิธีเพิ่มพลังแห่งวิถีแห่งความมืดด้วยการดูดซับพลังแห่งความมืดดังนั้นเขาจึงรู้สึกงงงวยเล็กน้อยทางซากวน คิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่า ให้ฉันบอกคุณว่าโลกมืดนั้นแตกต่างจาก12จักรวาลในโลกมืดไม่มีเต๋าจริงๆอย่างไรก็ตามทุกสิ่งในโลกมืดสามารถอยู่ในที่12ได้จักรวาลเปลี่ยนเป็นดาวที่สอดคล้องกัน โอ้เจียงเชนเริ่มสนใจทางสกวนอธิบายต่อไปว่าเท่าที่เกี่ยวกับเทคนิคการสาปแช่งฉันยังได้ดูเทคนิคการสาปแช่งที่โด่งดังของคุณก่อนที่ฉันจะเริ่มต้นเส้นทางแห่งการบ่มเพาะพลังแห่งความมืดเทคนิคการสาปแช่งเป็นเพียงพลังวิเศษในโลกมืด แต่ในจักรวาลที่12มันกลายเป็นทางแห่งคำสาปทำไมเจียงเฉินถามทางสกวนส่ายหัวและพูดว่าคุณถามฉันฉันจะถามใครบางทีจักรวาลทั้ง12ที่อยู่ข้างนอกอาจเป็นภาพลวงตาพวกมันทั้งหมดถูกเปลี่ยนแปลงตามกฎของจารึก และมีเพียงโลกมืดเท่านั้นที่มีจริง หลังจากได้ยินสิ่งนี้เจียงเฉินผงะเล็กน้อย คำพูดของทางซากวนดูเหมือนจะสัมผัสบางอย่างในใจของเจียงเชนเขาจำประโยคหนึ่งได้คำพูดที่ดันอี ทิ้งไว้เบื้องหลัง 1ชีวิตคือ2 2คือ3 3คือทุกสิ่งทุกสรรพสิ่งคือเต๋าและจุดจบของเต๋าคือความว่างเปล่า เจียงเฉินพึมพำกับตัวเอง นี่คือสิ่งที่ดันอีพูดดันอีปรากฏตัวในเมืองแห่งความตายอันเงียบสงบและเธอได้ทิ้งคำพูดไว้มากมายมันบอกว่าสิ่งที่เธอทิ้งไว้เป็นแนวทางสำหรับเจียงเชนถ้าเจียงเชนสามารถเข้าใจและเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ เขาก็จะสามารถทำตามขั้นตอนของดันอีและค้นหาความจริงได้ ความจริง ความจริงคืออะไร เจียงเฉินพึมพำ เป็นไปได้ไหมว่าโลกมืดเป็นโลกจริงที่สุด 12 จักรวาลภายนอกล้วนเป็นภาพลวงตาและไม่มีอยู่จริง ทุกสิ่งล้วนเป็นกฎเกณฑ์อนุมานได้จากจารึกโลกทั้งใบเป็นภาพลวงตาใช่วิญญาณเท่านั้นที่มีจริงหรือ เจียงเชนหลงทางในความคิดเพราะเมื่อเขาไปถึงขั้นที่3ของดาวออฟฟรีดอมในสายตาของเขาทุกสิ่งในโลกสามารถเปลี่ยนเป็นกฎได้ทุกสิ่งสามารถเปลี่ยนเป็นกฎได้ และกฎก็สามารถเปลี่ยนเป็นทุกสิ่งได้เช่นกัน สิ่งเดียวที่กฎไม่สามารถแปลงร่างได้คือวิญญาณของสิ่งมีชีวิต คุณพึมพำอะไรยุ่งเหยิงจุดจบของเต๋าคือความว่างเปล่า ทางสกวนถามพลางขมวดคิ้ว ไม่มีอะไร เจียงเฉินส่ายหัวเล็กน้อย เขาไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้อีกต่อไป แต่เขารู้สึกว่าเขาเกือบจะเข้าใจความหมายของคำพูดของดันอีแล้ว เขารู้สึกว่าเขาจะถึงจุดสุดยอดของดาวในไม่ช้าและเข้าใจแก่นแท้ของจักรวาลทั้ง12เมื่อถึงเวลานั้นเขาจะสามารถเดินตามรอยเท้าของดันอีและเรียนรู้ความจริงที่ดันอี ทิ้งไว้เจียงเฉินไม่ได้คิดเกี่ยวกับมัน ทั้งสองผ่านหมอกดำอย่างรวดเร็วความเร็วของพวกเขาเร็วมากเกือบจะในทันทีพวกมันผ่านหมอกดำและปรากฏตัวในส่วนลึกของโลกมืด อันที่จริงสิ่งนี้ไม่อาจถือเป็นความมืดได้ในห้วงลึกของโลก นี้เป็นเพียงผ่านหมอกดำและหมอกสีดำเป็นเพียงขอบนอกสุดของโลกมืด หลังจากผ่านหมอกดำพื้นที่ที่ปรากฏก็ไม่ต่างจากพื้นที่ของ12จักรวาล และมีทุกสิ่งที่ควรจะมีอยู่ในโลก มีทั้งต้นไม้หินภูเขา ผืนดินและสายน้ำทุกสิ่งใน12จักรวาลภายนอกดาร์คเวิลด์มี หลังจากผ่านหมอกดำไปแล้วเจียงเฉินยืนอยู่บนยอดเขาเขามองไปข้างหน้าเขารู้สึกภายใต้การชักนำของเขา เขาค้นพบว่าโลกและทุกสิ่งในโลกมืดไม่สามารถทำให้ถูกกฎหมายได้ และไม่สามารถอนุมานได้ว่าเป็นเครื่องหมายทางกฎหมาย เขามองไปที่ทางสกวนที่อยู่ข้างๆเขาทางสกวนไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกฎหมายได้ และเขาไม่สามารถใช้การเปลี่ยนแปลงในกฎหมายเพื่อทำความเข้าใจประสบการณ์ชีวิตของทางสกวนนี่คือภายในจักรวาลที่12ทุกสิ่งสามารถตัดออกได้หลังจากเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ เจียงเชนขมวดคิ้วเล็กน้อยเกิดอะไรขึ้นคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ทางสกวนถามข้างๆเขา มันไม่มีอะไร เจียงเฉินส่ายหัวเล็กน้อย เขาไม่ได้อธิบายอะไรมาก เพราะจะเป็นการยากที่จะอธิบาย นี่คือพื้นที่ของโลกมืด ทางสกวนมองไปที่ภูเขาและที่ดินข้างหน้าเขาและพูดว่า พื้นที่รอบนอกสุดที่มีหมอกสีดำสามารถถือเป็นพื้นที่รอบนอกของโลกมืดเท่านั้น ในหมอกดำมีบางคนเท่านั้นที่ยังไม่ได้ฝึกฝนสิ่งใหม่ๆ วิญญาณชั่วร้ายในร่างกายไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่แท้จริงของโลกมืด แต่ที่พบหลังจากเข้าสู่พื้นที่เหล่านี้คือสิ่งมีชีวิตที่แท้จริงของโลกมืดถูกต้อง เจียงเฉินถาม วิธีการกำเนิดของสิ่งมีชีวิตในโลกมืดมีเพียง12จักรวาลที่สามารถตายได้ วิญญาณของพวกเขาเข้าสู่โลกมืดเริ่มฝึกฝนและฝึกฝนร่างกายของพวกเขา เพื่อที่พวกเขาจะได้เป็นสิ่งมีชีวิตในโลกมืด ไม่ใช่ทั้งหมดทางสกวนอธิบาย นี่เป็นเพียงวิธีกำเนิดของสิ่งมีชีวิตแห่งความมืด ประการแรกสิ่งมีชีวิตในโลกมืดสามารถเกิดได้ตามปกติ และผู้ที่แข็งแกร่งในโลกแห่งความมืดก็สามารถกลับชาติมาเกิดได้ และพวกเขายังสามารถเลือกที่จะกลับชาติมาเกิดในโลกมืดหรือ12จักรวาลภายนอกได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้เจียงเฉินก็จำอะไรได้ถามว่า สิ่งมีชีวิตจาก12จักรวาลภายนอกด้วย กลับชาติมาเกิดในโลกมืด ทางสกวนส่ายหัวเธอไม่รู้เรื่องนี้เพราะเธอไม่เคยกลับชาติมาเกิด หลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เธอพูดว่า ฉันรู้ว่าถ้าคุณคิดถึงบาเมอีกคุณจะไม่สามารถสัมผัสได้ถึงออร่าของบาเมในโลกภายนอกและคุณจะรู้สึกว่าเธอได้กลับชาติมาเกิดในโลกมืด อันที่จริงนี่ก็เป็นไปได้เจียงเฉินกล่าว ฉันหวังว่าชูชูจะเกิดใหม่ในโลกมืดดังนั้นฉันจึงสามารถค้นหามันได้ และด้วยการฝึกฝนและความสำเร็จในปัจจุบันของฉัน ฉันน่าจะสามารถค้นหาชูชูได้ จากนั้นเขาก็เริ่มพยายามตามหาบุญชู เขาคุ้นเคยกับออร่าของทางจูจูและรู้จักออร่าวิญญาณของเธอสัมผัสแห่งสวรรค์ของเขาแพร่กระจายและเริ่มแพร่กระจายไปยังส่วนลึกของโลกมืดไม่ว่าเขาจะผ่านไปที่ใด สิ่งมีชีวิตทั้งหมดอยู่ภายใต้การชักนำของสัมผัสแห่งสวรรค์ของเขา ความคิดทางจิตวิญญาณยังคงแพร่กระจายและไปถึงส่วนที่ลึกที่สุดของโลกมืดในไม่ช้า เมื่อความคิดทางจิตวิญญาณของเขาปรากฏขึ้นในส่วนที่ลึกที่สุดของโลกมืด เขาพบว่ามีหลายพื้นที่ที่ความคิดทางจิตวิญญาณของเขาไม่สามารถทะลุทะลวงได้ และมีพื้นที่ดังกล่าวมากมาย บางอย่างเป็นประเพณีที่มีมาแต่โบราณ บางประเทศเป็นมหาอำนาจ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ต้องห้ามสำหรับชีวิตนอกจากนี้ยังมีดินแดนของกษัตริย์ที่มีอำนาจในระยะสั้น มีหลายพื้นที่มากเกินไปที่ความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเจียงเชนไม่สามารถรับรู้ได้ภายในขอบเขตที่สัมผัสแห่งสวรรค์ของเขาสัมผัสได้ ไม่มีลมหายใจวิญญาณของทางจูจูตอนนี้เขายอมแพ้แล้วทาง ซากวนรู้ว่าความคิดทางจิตวิญญาณของเจียงเชนรั่วไหลดังนั้นเธอจึงพูดว่าโลกมืดนั้นลึกลับเกินไปเท่าที่ฉันรู้โลกมืดถือกำเนิดขึ้นนานกว่าจักรวาลแรกมากในช่วงเวลาอันยาวนานนี้โลกมืดก็เช่นกัน ชายผู้แข็งแกร่งหลายคนถือกำเนิดขึ้นและพื้นที่ที่ไม่รู้จักปรากฏขึ้นมากเกินไป ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของคุณ ความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของคุณไม่สามารถครอบคลุมโลกมืดได้อย่างสมบูรณ์ อัญญประกาศคู่ เจียงเฉินพูดอย่างหมดหนทาง ฉันทำได้เพียงค้นหาอย่างช้าช้าชูชูกลับชาติมาเกิดฉันพูดก่อนนั้นตราบใดฉันยังผูกพันกับเธอไม่ช้าก็เร็ว ฉันฝึกกรรมเข้าใจกรรมชูชูกับฉันติดบ่วงกรรมแล้วไม่ช้าก็เร็ว เราจะได้พบกันไป ยังดินแดนของฉัน ทางซากวนไปจับมือของเจียงเชนและหายไปพร้อมกับร่างของเขาที่พุ่งเข้าหาส่วนที่ลึกที่สุดของโลกมืดด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก